นี่ครับผม ลูกไซส์สวยเลยครับผม นี่ครับผมใส่เบ็ดกลางวันครับผม ครับผม นี่ครับผม ไอช่อนครับผม ครับสวัสดีครับ พบกับวิถีอีสานใต้เช่นเดิมนะครับผม วันนี้ก็เปลี่ยนหมายใหม่ครับมาใส่เบ็ด ที่นาตัวเองครับผม ธรรมชาติสวยงามครับวันนี้ เดี๋ยวไปชมหมายกันเลยครับผม จะใส่ยาวสุดนู่นเลยครับ ใส่เกือบเสร็จแล้วครับผม เหลืออีก9 คัน 10 คัน นี่ครับผม ตัวนี้มีจมครับ ตัวนี้มีจมครับผม ไม่รู้ปลาอะไรครับผม ใส่ยังไม่ทันเสร็จครับเหลืออีก10 กว่าคันครับผม อยู่หรือเปล่า ไม่อยู่ครับผม ไม่อยู่ครับผม ถึงเมื่อกี้ครับไม่อยู่ครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับผม ตัวนี้ดึงยึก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 โอ้ปลาหมอน้อยครับผม ทำเป็นเหยื่อเลยครับผม ครับผม ยามเบ็ดครับผม ตัวนี้มีดึงครับผม รู้อยู่หรือเปล่าครับ นี่ครับผม
Wow.
นี่ครับผม นี่ครับผม ลูกไซส์สวยนะครับผม นี่ครับผม ใส่เบ็ดกลางวันครับผม20 หลัง โดนอีกแล้วครับผม นี่ครับผม ดูปลาอะไรครับผม โอ้ นี่ครับผมใส่การครับผมใส่เบ็ดกลางวันวันนี้ครับผม วันนี้เอาแค่พอต้มเอาครับ ครับผม ลุ้นครับผม ไซส์ใหญ่หรือเปล่าครับผม ลุ้นครับ โอ้ครับผม ปลาดุกครับผม สวยๆครับ เหลืองอุ้ยหุยเลยครับผม
2 hours later.
ครับผม ก็ มากู้เบ็ดที่ใส่ไว้20 หลังครับผม ใส่ไว้จะเป็นตอนกลางวันครับผม นี่ครับผม คันแรกมี คันตึงๆครับผม ไม่รู้อยู่หรือเปล่าครับ โอ้อยู่ครับผม นี่ครับผม ปลาอะไรครับผม ปลาช่อนครับปลาช่อนครับ ลงนะครับผม ครับผม ครับผม นี่ครับผม ปลาช่อนครับผมไซส์สวยเลยครับ ตายแล้วเขาอยู่แบบนี้นาครับผม งูหรือเปล่าครับ โอ้โดน ไม่อยู่ครับ น่าจะเป็นนกครับผม ก็ถือว่าโอเคครับผม20หลัง ปลาดุก2ตัว ก็ ปลาช่อนตัวหนึ่ง ก็โอเคครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ที่สำคัญกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปจากช่องวิถีอีสานใต้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัว ไปเท่านี้ครับผมสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม